แกทำแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ให้แกไป
ก็แม่เป็นแบบนี้ไงแม่ชอบเจ้ากี้เจ้าการชีวิตคนอื่นอ่ะพ่อถึงไม่อยู่กับแม่ไง
ฉันไม่ให้แกไป จิ๊บ มันไม่ได้รักแกเลยนะจิ๊บ แกกลับมานะ นี่แกจะไปจริงๆเหรอจิ๊บ แกรู้จักมันแค่สองอาทิตย์ แกจะอยู่กับมันได้ยังไง
ก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าหนูจะไปยังไงหนูก็จะไปอะแม่
ฉันไม่ให้แกไปนี่ฉันเป็นแม่แกนะ แกไม่เชื่อแม่แกจะเชื่อใคร
แม่จะรู้ได้ยังไงเขารู้จักหนูแค่สองอาทิตย์แต่เขาเข้าใจหนูมากกว่าแม่อีกด้วยซ้ำอ่ะ
ทำไมฉันจะไม่เข้าใจ ฉันเลี้ยงแกมาตั้งยี่สิบกว่าปี ทำไมแม่จะไม่เข้าใจ แกทำแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ให้แกไป
ก็แม่เป็นแบบนี้ไงแม่ชอบเจ้ากี้เจ้าการชีวิตคนอื่นอ่ะพ่อถึงไม่อยู่กับแม่ไง
ฉันไม่ให้แกไป จิ๊บ มันไม่ได้รักแกเลยนะจิ๊บ แกกลับมานะ เออ ถ้าแกไปแกไม่ต้องกลับมาเลย ฉันจะคอยดูน้ำหน้าแกเลย
ตัวเอง
ซื้อให้เขาเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ย ซื้อให้จริงปะเนี่ย
จริงสิแกะดูสิที่รัก
แต่มันแพงมากเลยนะตัวเอง
โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ย นี่เป็นรุ่นที่อยากได้เลยอะตัวเอง
ชอบไหม
ชอบสีน่ารักมากเลยอะ
ตัวเองชอบเขาก็ดีใจแล้ว ตัวเองอุตส่าห์ออกมาอยู่กับเขาแล้วเนี่ย หลังจากนี้นะตัวเองอยากได้อะไรตัวเองก็บอกเขาเลยนะเดี๋ยวเขาทำให้ตัวเองทุกอย่างเลย
ไม่ต้องซื้อให้เขาเยอะก็ได้ เขาเกรงใจอะตัวเอง เก็บเงินเก็บทองไว้บ้าง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกตัวเองเงินทองอ่ะ มันหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่แฟนดีๆเนี่ย มันไม่รู้จะไปหาใหม่ได้ยังไงนะ
ตัวเองจะบอกว่าเขาเป็นแฟนที่ดีใช่ไหม
<laughs> เออ ตัวเองหิวยัง
หิวแล้ว
งั้นเดี๋ยวเขาไปทำอาหารให้กิน
ได้เลย
ตัวเองอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ ที่รักทำอะไรมาก็อร่อยหมดเลย
คำนี้มันคุ้นๆว่ะ
<laughs>
อ๋อได้เลยครับพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปจัดการให้นะครับครับ สักครู่นะครับตัวเอง
หืม
จะไปไหนอะ
พอดีจะออกไปซื้อของอะของใช้หมดนะคะ
เอ้าแล้วทำไมตัวเองไม่บอกเขาว่าเดี๋ยวเขาไปส่ง
ไม่เป็นไรเขาเห็นตัวเองทำงานอยู่ว่ะคุยงานไปก่อนเดี๋ยวเขาไปเอง
โอ้ยตัวเองข้างนอกแดดร้อนไม่ได้อย่าเดินไปเดี๋ยวเขาไปส่งเดี๋ยวรอเขาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
เกรงใจอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมพอดีผมติดธุระด่วนนะครับเดี๋ยวยังไงผมโทรกลับนะครับครับ ตัวเองปะเดี๋ยวเขาไปส่ง ไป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  อ่า
โอ้ย ขอโทษ โอ้ยดีใจอ่ะจะเร็วเลยเหรอ ที่รัก
อ๋อ
ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยอ่ะออกไปซื้อของให้หน่อยสิ
ก็ตัวเองก็ขับรถเป็นแล้วนี่ตัวเองก็ขับออกไปสิไปซื้อเลย
เดี๋ยวนี้ไปส่งไม่ได้เลยนะ
เขาไปไม่ได้ ตัวเองไปเลยรีบไปรีบมา
ฮัลโหลค่ะแม่
เออนี่จิ๊บ เมี่ยงปลาของโปรดลูกที่แม่ส่งมาให้อ่ะจิ๊บได้กินหรือยัง
กินแล้วค่ะแม่
อืมก็ดีแล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ มันดูแลจิ๊บดีหรือเปล่า
ดีสิคะแม่
เออก็ดี งั้นก็แค่นี้นะเดี๋ยวแม่ค่อยโทรมาใหม่
ค่ะแม่
คุณคุณ เมี่ยงปลาทูนี่ผมกินผมกินกับเพื่อนเลยนะ เฮ้ย กิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมึงไม่ชวนเมียมากินด้วยเหรอมึงกินกันเองสองคนเดี๋ยวก็โดนด่า
เอาช่างมันเถอะ กินเลยกินเลย
โอ้โห
อ่ะ
เฮ้ย
ฝากเก็บหน่อย
อะไรเนี่ยทำไมพี่ไม่ไปเก็บเองอะ
ฝากหน่อย
เก็บเองก็ได้ ใครมาอีกเนี่ย มาหาใครคะ แม่ แม่มาได้ไงคะเนี่ย
ก็คิดถึงแกไง
หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
เอ๊ะ นี่แกท้องเหรอ แล้วแกท้องขนาดนี้ ไอ้หน้าเผือกยังใช้งานแกขนาดนี้เลยฮะให้แกซักผ้าแบบนี้เลยเหรอ เป็นไงฉันบอกแล้วฉันดูคนไม่ผิดเลย แม่เตือนตั้งแต่ตอนนั้นแกก็ไม่เชื่อแม่บอกไม่ให้มาไม่ให้มาแล้วเป็นไงแกมาลำบากขนาดนี้เลยเหรอฮะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่ไม่มันมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะแม่
ทำไม ยังปกป้องมันอีกเหรอฮะมันเลวเหมือนพ่อแกไม่มีผิดเลย นี่มันอยู่ไหนฮะ เรียกมันมาสิเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเลยแล้วเป็นไงเนี่ยหลานฉันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วนี่มันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหน
เอ้าแม่ วันนี้ครับ แม่มาเมื่อกี้เหรอกดออด
เออ
เอาแล้วแม่มาทำไมไม่บอกอ่ะ
ทำไมต้องบอกแกด้วยฮะไอ้หน้าเผือก ฉันอยากจะมาหาลูกฉันอะทำไมต้องบอกแก
ก็จะได้ออกไปลงไปรับ
ไม่ต้องมาพูดอะไรเลยฉันนึกแล้วเชียวหน้าตาอย่างแกเนี่ยนะสภาพอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางดูแลลูกฉันได้หรอก แล้วจำไว้เลยนะว่าหน้าเผือกอย่างแกเนี่ยนะ นอกจากจะดูแลตัวเองไม่ได้แล้วนะลูกฉันก็ลำบากขนาดนี้เห็นไหมแล้วเนี่ยดูสิท้องโตขนาดนี้เนี่ยแกยังใช้งานให้ซักผ้าถูพื้นกวาดบ้านฮะทำงานหนักขนาดนี้แกทำได้ไงแกไม่นี่มัน แกนี่มันมันชั่วจริงๆมันเลวจริงๆเลยฮะไอ้หน้าเผือก ฉันจะพาลูกฉันกลับบ้าน กลับกับแม่เดี๋ยวนี้เลยจิ๊บเดี๋ยวนี้
แม่
ทำไมแกจะปกป้องมันทำไมฮะ มันทำกับแกขนาดนี้แล้วเนี่ยแกยังจะอยู่กับมันอีกเหรอ กลับกับแม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยกลับ
แม่ใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่เย็นแล้ว
แม่พูดจบยัง
ยังไม่จบ ทำไม แกเถียงเหรอดูสิเถียงจนปากห้อยหน้าเผือกขนาดนี้แล้วอะฮะ น้อย ฉันนึกไว้ละหน้าตาอย่างแกเนี่ย ไม่มีทางดูแลลูกฉันได้หรอก กลับเลยจิ๊บ
จบยังแม่
จบแล้วทำไม
จบเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะโอเค
มีอะไร
แม่บอกว่าพาลูกแม่มาลำบาก
อืม
ความจริงมันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดเลยแม่
แล้วเป็นยังไง ไหนแกพูดมาสิ
ความจริงก็คือ
ที่รัก
อ๋อ
ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยอ่ะออกไปซื้อของให้หน่อยสิ
ตัวเองออกไปซื้อสิ
ก็ของมันเยอะอะมันหนักด้วยไปคนเดียวไม่ได้อ่ะไปซื้อให้หน่อยไม่ได้หรอ
ตัวเองขับรถเป็นแล้วนี่ตัวเองก็ขับไปซื้อเลย
เดี๋ยวนี้ไปส่งไม่ได้เลยนะ
เออตัวเองรีบไปรีบมานะเขาไปไม่ได้ ใช้กูซักผ้าแล้วยังจะให้กูไปส่งอีกซักทั้งวัน เอาอะไรนักหนอ เฮ้ย อะไรอะตัวเองโอ้
เมี่ยงปลาทูแม่เขาทำมาให้เขากิน
เขาขอกินด้วยดิ
ตัวเองตัวเองจะกินได้ไงนี่แม่เขาทำมาให้เขากินเขาก็ต้องกินก่อนดิตัวเองจะมาแย่งเขากินได้ไง หืม
ก็เขาก็ชอบเมี่ยงปลาทูเหมือนกันน่ะตัวเอง
แล้วยังไงเลยก็ต้องรอให้เขากินอิ่มก่อนดิแม่เขาทำมาให้เขากินแม่เขารักเขามากเนี่ยรู้ว่าเขาชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร อืม
ยังเหลือให้เขาบ้างนะ
เหลือเลยตัวเองอ่ะไม่ต้องกินหรอกอ้วนหมดแล้วตัวเองอ่ะ
อืมกล้าพูดเนาะตัวเอง
ตัวเองน้ำหมดอ่ะไปเอาน้ำให้หน่อย เร็วๆนะเอาน้ำให้เร็วๆเอาเอ้ยคอ
เขาเอาน้ำให้แล้วตัวเองเหลือให้เขาด้วยนะ
แม่นี่ทำอร่อยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยอ่ะ
ชีวิต อืม
ตัวเองเปิดให้ด้วยดิ เร็ว อืม
อืมยิ่งอยู่นานยิ่งพิการอยู่
อืม
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ อิ่มยัง เฮ้ย กิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมึงไม่ชวนเมียมากินด้วยเหรอมึงกินกันเองสองคนเดี๋ยวก็โดนด่า
เอาช่างมันเถอะ กินเลยกินเลย
นี่ปกติมึงใช้ชีวิตแบบนี้เหรอ
ทำไมวะ
กินอย่างเงี้ยนะ
เออ
มึงไม่บอกว่ากูจะได้ซื้อเข้ามา
เออไม่เป็นไรมึงกินเถอะไป
โอ้มึงกินเถอะ
ทำไมอ่ะ
กูเกรงใจมึง
มันกูกินเอานะ
กินเออกินเถอะ
นี่ข้าวมื้อแรกเองแม่งเพิ่งได้กินข้าวเนี่ยทั้งวัน ทีนี้แม่เข้าใจผมยัง
<laughs> เรื่องมันเป็นแบบนี้เองเหรอลูก
โอ้ทีนี้เรียกผมลูกเลย
<laughs> ลูกเผือก เออแล้ว แล้วท้องนี่ล่ะแล้วหลานฉันล่ะ
แม่มีหลานเป็นขี้เหรอ
ฮะ ไหนดูสิ
มันท้องไม่มีลูก
โอ้
มีแต่ขี้ มันกินจนอ้วนนะแม่
ใช่เหรอลูก
วันๆมันเอาแต่กินนะนะมันกินจนอ้วนนะแม่
ว่าใครอ้วนฮะ
เนี่ยแม่มาก็ดีแล้วเดี๋ยวผมจะฟ้องแม่ให้หมดเลยเนี่ยนะวันๆนะมันเอาแต่กินดูซีรีส์มันไม่ทำงานทำการให้ใช้ทำอะไรก็ไม่ทำเอาแต่ใช้ผมโขกสับผมทุกวันแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเอื้อมละอากับมันมากเลยแม่เนี่ย แม่จัดการมันที
<laughs> งั้นก็แม่ฝากดูแลจิ๊บมันด้วยแล้วกันนะลูก มีอะไรให้แม่ช่วย บอกแม่ได้เลยนะ แม่ให้ทุกอย่างเลย
จริงเหรอแม่
อืม
งั้นผมขอแม่อย่างหนึ่งได้ไหม
<laughs> หลายอย่างก็ได้
เอาอย่างเดียวเลยนะแม่อย่างเดียวเลย
เออเออเออว่ามา
เอาไอ้จิ๊บมันกลับบ้านไปได้ไหม
<laughs> แต่แม่ว่า มันจะดีเหรอลูก เออ แต่แม่เห็นมีห้องหลายห้องเลยนะ ขอแม่มาอยู่ด้วยคนได้ไหม
ฮะ
ดีเลยค่ะแม่มาอยู่หนูจะได้ไม่เหงา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฮะแม่ฉันจะมาอยู่ด้วยเนี่ยมันไม่ได้ได้ไงฮะฮะแม่ฉันมาอยู่ไม่ได้ได้ไงบ้านเนี้ยฮะมานี่เลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 